ที่ท่านต้องการนะ
อันนี้มันก็เป็นบทพิสูจน์ภาวะผู้นำของความเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ จะเป็นประธานชกชุดไหนก็ตามเนี่ยแต่คุณมีสถานะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยถ้าคุณไม่บริหารภาวะผู้นำของคุณเนี่ยก็คือว่าสมมุติว่าอย่างที่อาจารย์สุรชัยพูดเนี่ยนะว่าส่งตัวแทนเนี่ย
อืม
ถ้านายกเนี่ยเด็ดขาดนะบอกว่าโอเคเดี๋ยวนี้ระบบการสื่อสารเนี่ยมันเข้าถึงหมดคุณยกหูไปถึงนายคุณเดี๋ยวนี้เลย แล้วต่อ conference เข้ามาในที่ประชุม ต้องการคำตอบเดี๋ยวนี้ต้องได้เดี๋ยวนี้ ผมว่าอันเนี้ยมันก็ทำได้นะอาจารย์สุรชัยอาจารย์รักษ์
สัญญาณที่ท่านเรียกไม่อาจติดต่อได้ในขณะ
อ่าฮะ
ตุ๊ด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 
ครับ <laughs> ทุ
อืม ผมว่าถ้าเป็นอย่าง
ดีท่านขึ้นเครื่องอยู่
ครับ
เออ
ผมว่าถ้าเป็นอย่างที่พี่บ๊วยบอกตรงนี้นะครับซึ่งถ้าอันนี้คือจากที่เขามีการประเมินกันถูกต้องไหมครับ
อ่าฮะ ฮะ ครับ
ผมคิดว่า
อืม
อาจจะต้องตั้งคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งขึ้นมาแล้วครับอันนี้
อืมอืม
คือคณะกรรมการจัดการเรื่องวิกฤตภาวะผู้นำของรัฐบาล ผมว่าอันนี้ตรงสุด
<laughs>
ครับ
ครับ
อันนี้ตรงสุดวิกฤตอันนี้ผมคิดว่าผม
อือฮะ เออ
ว่าตรงจุดสุดนะครับจริงๆมัน
ใครเป็น
ครับ
จะพูดว่า
กรรมการล่ะอาจารย์
ครับ
อืม
อาจจะต้องให้นายกเป็นกรรมการเอง
<laughs> เป็น <laughs> เออ โอ้โห
คณะกรรมการเนี่ยเฉพาะกิจเพื่อ แก้วิกฤตศรัทธาวิกฤตศรัทธาก็แล้วกันวิกฤตศรัทธานะเพราะจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมยกคำนี้ขึ้นมาวิกฤตศรัทธาเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าวันนี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็คือรัฐบาลพูดอะไรเนี่ยคนจะไม่อยากเชื่อละ
ครับ เออ ครับ อืม อืม ครับ
นะครับ
อืม
ยิ่งเรื่องนี้จะสังเกตเห็นเรื่องการจัดการเรื่องราคาพลังงานเนี่ยที่ปล่อยให้คนนอกมาเช่นคุณกรณ์ก็ดีหรือใครออกมาพูดเนี่ยนะครับ
อืม อืม ใช่ใช่
แล้วก็รัฐบาลไปกระโดดงับต้องพูดกระโดดงับนะครับเพราะว่าคุณเล่นกับเขานี่คุณเล่นเฮ้ยคุณต้องนู่นต้องนี่สุดท้ายคุณก็คุยโตโอ้อวดเลยจะเอาเข้าเดือนละ
อืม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  ครับ อืม
8,000 ล้าน3 เดือนติดต่อกันถูกไหมครับนะสุดท้ายวันนี้บาทหนึ่งยังไม่รู้เลยจะได้ป่ะเนี่ย
อืม 8,000 ครับครับ อืม
ยังลำกันไปลำกันมาโยนกันไปโยนกันมานะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็ยังคิดว่าเดี๋ยวราคาน้ำมันมันลงมาสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยนะครับแช่อยู่ตรงนี้สักครั้งหนึ่งอาจจะยุบไปเลยก็ได้บอกวันนี้ไม่จำเป็นแล้วเพราะราคาน้ำมันมันลงมาแล้วเกินวิกฤตแล้ว
ใช่ ใช่ อืม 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 อืม
นะราคาน้ำมันดีเซลตอนนี้ก็ต่ำกว่า30บาทเหลือ29บาทสมมุตินะครับ
ใช่
ไอ้ปัญหาความต้องการที่จะไปรีดเงินจากโรงกลั่นมันก็หมดไปอย่างเงี้ยก็ถือโอกาสเลิกมันซะเลยอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม
วันนี้
ฮะ
พวก
น้ำมันโลกลงมาต่ำ100แล้วอาจารย์
ครับ ใช่ครับ 99กว่าๆครับครับ
ครับ เออแต่ราคาขายปลีกบ้านเรายังนิ่งๆอยู่เลยนะ
ยังครับยัง
อ๋อมันมี
เออ
ไม่ปรับ
ค่าการตลาดมันมีค่าการตลาดต้องให้เขา
เออ
ยังไม่ปรับ
อ๋อใช่
ครับ
บริษัทน้ำมันยังไม่อิ่มใช่ไหม
ตรงเนี้ยครับ ครับผมก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยเราโดนหลอกหรือเปล่าเนี่ยนะเราโด
อือฮะ ครับ อืม
นหลอกหรือเปล่าที่ว่า
อืม
หลอกให้หัวหมุนนะครับหัวหมุนก็คือให้ตั้งกรรมการนู่นกรรมการนี่ไป concentrate จุดนู้นจุดนี้แทนเนี่ยอย่างเช่นอ่ะ
อืม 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 ครับ
ตัวที่มันเป็นปัญหากันเนี่ยมันแค่ค่าการกลั่นอย่างเดียวนะครับนะฮะคงจำได้แต่สุดท้ายมันกลายเป็นสมช.
ใช่ ใช่ อืม
มันกลายเป็นวิกฤตพลังงานเว้ยมันเป็นการวิกฤตอาหารเว้ยเฮ้ย
เออ ครับอืมอืม
มันจำเป็นจะต้องส่งสัญญาณให้ปตท.คุณไปหา
อืม
LNG เพิ่มอีก1ล้านตันนะเพื่อเอามานะไปคุยกับกัมพูชา
อืม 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 เออเออ
Joint Development ทำพื้นที่ตรงนั้นเฮ้ยมันกลายเป็นไม่เกี่ยว
เออเออ เออเออเออ เออ เบี่ยงเบนนะเบี่ยงเบนความสนใจนะ
มันเหมือนกับเบี่ยงเบนนะครับ
เออ ครับ
คือสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าผมเห็น issue หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลชุดนี้เยอะและตรงที่ผมคิดว่าเป็นอะไรที่รัฐบาล
ครับ
ในโลกนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนทำก็คือไปทำให้การบินไทยไม่เป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม อืม
ครับโดยการขายหุ้นเงียบๆออกไปให้กับกองทุนวายุภักษ์นะครับซึ่งก็เป็นเครื่องมือของรัฐบาลนั่นแหละ
อืมอืมอืม อ่า ครับ อืม
นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือ
ฮะฮะ
ถ้าผมพูดตรงๆก็คือนิติกรรมอำพราง
อืม ครับเออ
อันนี้ช่อฉนต่อประชาชนช่อฉนต่ออะไรเลยแหละนะครับอางว่าไม่เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วจะได้เข้าศาลฟื้นฟูได้และการเข้าศาลฟื้นฟูของคุณนี่ก็ทำให้เจ้าหนี้ตั้งเยอะแยะต้องแปลงหนี้เป็นทุนตั้ง
อ่าฮะ อืม อืม้ อืม ครับ อืม
20-30% นะนี่คือความเสียหายที่มันเกิดขึ้นนะครับทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยไอ้
อ่าฮะเออ ครับ
Credit Rating Agency เขาก็บอกไอ้การบินไทยเนี่ยติดลบมาตลอดนั่นแหละแต่มันยังได้
อืม อืม
A ลบอยู่นะฮะ
อืม
A ลบอยู่นะฮะยัง
อ่าอ่า
A ลบอยู่ดีกว่าหลายๆบริษัทเลยเพราะเขาถือว่าเป็นรัฐวิสาหกิจครับ
เพราะว่าเป็นรัฐวิสาหกิจ อ่าฮะ ครับ
เขาก็ยังให้อยู่นะครับแม้ว่ามันจะขาดทุนมาตลอดเนี่ยวันดีคืนดีรัฐบาลบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นละขายหุ้นทิ้งขายหุ้นทิ้งให้กับพวกเดียวกันด้วยนะพี่เอ้า
อืม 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 อืมอืมครับ
คือถ้าขายทิ้งให้ข้างนอกมันยังพอเป็นไปได้นี่ขายให้กองทุนวายุภักษ์กองทุนวายุภักษ์คือใครอะครับนะฮะแล้วเสร็จแล้วกรรมการที่ทำหน้าที่ฟื้นฟูกิจการเป็นใครก็มาจากคนของรัฐบาลเพราะนั้นเนี่ยโดยพฤตินัยเนี่ยรัฐบาลบริหารการบินไทยอยู่แต่โดยนิตินัยเนี่ย
เออ ครับ อ่า ครับกระทรวงการคลัง อืมอืม ใช่ อืมอืม อืม อืม
คุณช่อฉนนะครับคือคุณก็เลยไปขายหุ้น
ครับ อ่าฮะ
2% ออกไปให้มันเหลือ
อืมอืม
49 เพื่อให้หลุดออกจากสถานะรัฐวิสาหกิจคือเหตุการณ์เนี่ยมันฝังใจผมมากเลยผมมีความรู้สึกว่ารัฐบาลไม่พึงกระทำ
อืม ครับ เออ
ใดๆที่จะทำให้เกิดความเสียหายในลักษณะนี้ทั้งเครดิตก็ดีทั้งอะไรก็ดีนะครับ
อืม อืม อืม
ไอ้เรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ
ครับ อืม
นอกเรื่องนิดหนึ่ง
อืม
มันมีคำพูดถึงบอกว่าโรงกลั่นก็เป็นของปตท.นะครับเพราะปตท.ถือหุ้นใหญ่อยู่นะครับ
ครับ ครับ
ก็ออกมาพูดเลยครับบอกวันนี้ปตท.ไม่สามารถไปบังคับไทยออยล์ได้เพราะว่าปตท.ถือไทยออยล์
อืม
45% ถือไม่เกินครึ่งพูดง่ายๆ
ครับ
dominate ไม่ได้
อ่าอ่าอ่าเออเออ
ก็ยังคงเป็นท่านอื่นอยู่นู่นนี่ไปอะไรไป
อืม อืม
ก็มีคนมาพูดครับก็บอกว่าเอ๊ะเดิมเนี่ยไทยออยล์เนี่ย มันก็ถือโดยปตท.เพราะปตท.ไปเทคโอเวอร์มานะครับเข้าศาลฟื้นฟูนู่นนี่เลยถือหุ้นใหญ่เลยต่อมาก็ลดสัดส่วนเขาก็บอกว่าการที่ปตท.ลดสัดส่วนเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ ครับ อืม
tricky อีกหรือเปล่านะมีการพูดนะครับ tricky หรือเปล่าก็คือให้จงใจไม่ถึง
อืมอืมอืมครับ อืม
50% เพราะว่าถ้าเกิน 50ปตท.เป็นรัฐวิสาหกิจอยู่นะครับไปถือหุ้นไทยออยล์เกิน
อืม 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 ครับ
51เกิน 50ไทยออยล์จะถือเป็นรัฐวิสาหกิจเพราะนั้นก็เลยถือว่าเป็นทางด้านเทคนิคไปก็ถือทัก45ก็พอและที่เหลือถามว่าควบคุมไทยออยล์ได้ไหม
อืม ครับ อืม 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 อืม
ไปดูในบัญชีผู้ถือหุ้นอันหนึ่งครับพี่ครับ
โครงสร้างผู้ถือหุ้นอ่าฮะ
บัญชีผู้ถือหุ้นเนี่ยมันมี NVDR อยู่นะ NVDR นี่คือ
ครับ
non voting right ก็คือหุ้นที่เอาไปแช่ไว้ใน
อืมอืม
NVDR แต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงครับ
อืม ครับ
นะครับแต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงแต่มีสิทธิ์ได้เงินปันผลมีสิทธิ์อะไรหมดเลยนะครับ
ครับ อืม อ่า อ่าอ่า
ถามว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์มี10กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์เอ๊ะปกติ
อืม
NVDR เขาทำไว้เพื่ออะไรเพื่อที่ว่ามันจะได้ให้ต่างชาติมาถือเกินจาก foreign limit ได้ครับ
อืม อืม อ่า
นะ foreign limit อาจจะเซตไว้40ต่างชาติถือ39เต็มละมีอีก10 คนอยากจะถือ 10% ถือไม่ได้ถือใน
อ่าฮะ ครับ อืมอืม
NVDR อันนี้เขาก็ยังถือว่าเป็นบริษัทของไทยอยู่ไม่ได้เป็นฝรั่งนะนี่ NVDR
อ่า อ่า ครับ
ผมก็ไปดูอีกครับปรากฏว่ามีฝรั่งถือหุ้น
อืม อืม ครับ
ไทยออยล์โดยตรง 14% ครับ
อ่าฮะ ครับ
14% แล้วคุณไปทำ
เออ
NVDR เพื่อ และไอ้ฝรั่งที่มาถือ NVDR สมมุติเป็นฝรั่งหมดนะครับสมมุติเป็นฝรั่งหมด
<laughs>
มึงถือเพื่อ
เออ
โหวตก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะได้แต่เงินปันผลอย่างเดียวแล้วไปถือ NVDR เพื่ออะไรผมก็มีความรู้สึกเหมือนกับที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยบอก
เออ เออ ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
เฮ้ยหรือว่าปตท. จะแอบไปถือใน NVDR นี่นะครับเพียงแต่ว่าผมไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นไทยออยล์เดี๋ยวจะไปซื้อหุ้นไทยออยล์100แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปขอคัดผู้ถือหุ้นใน
เออไปพลางเอาไว้ เออ เออ
NVDR ว่าเป็นใคร
ครับเออ
ได้เดี๋ยว เอามาดูกัน
เออฮะ
อยากรู้เหมือนกัน
ครับ
คุณทำ
เออ
NV คุณตั้ง NVDR 10% ของหุ้นไทยออยล์เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจทั้งที่มันสามารถที่จะปลดสถานะ
ครับ อืม อืม
NVDR ไปเป็นหุ้นธรรมดาก็ได้เพราะมันแค่ 10% และต่างชาติถือไทยออยล์อีกแค่10กว่าเปอร์เซ็นต์นะเพราะนั้นยังไงมันก็ยังอยู่
ครับ อ่า ครับ อืม
lending limit foreign
อื ม
limit ของปตท.ไอ้ไทยออยล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40% อยู่แล้ว
เออ
นะครับนะดังนั้นถือได้อีกเต็มเลยค่ะซึ่งผมก็เลยแปลกใจเอ๊ะหรือว่าคุณ
ซึ่งมันไม่เกินมันเหลือเฟือ เออ
tricky แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะถ้าไม่ใช่ก็ต้องขอโทษปตท.นะผมไม่ได้นั่นอะไรเพียงแต่ว่าสงสัยเฉยๆจากพฤติกรรมหลายๆตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะ
เออ ครับ เออ เออ อืม
แล้วทำไมคุณต้องไปลดสัดส่วนของไทยออยล์นะครับในเมื่อ
อืม ครับ
มันคือโรงกลั่นที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ใช่ใช่
ไทยออยล์เป็นโรงกลั่นที่ดีที่สุดในประเทศไทยและอยู่ในนามปตท.เนี่ยผมว่าต่อให้อยู่ในนามปตท.
ครับ อืม
70% เลยก็ยังไม่มีใครว่าอะไรครับนะครับไม่มีใครว่าแล้วอิสระในบริษัทแบบปตท.
อืม ครับ อืม
เนี่ยนะครับไม่ต้องให้สตง.ตรวจบัญชีครับคุณเอาฝรั่งเอาบริษัทไหนมาตรวจก็ได้คุณก็มีกฎเกณฑ์ที่ไม่ใช่เป็นรัฐวิสาหกิจโดยตรงอยู่แล้วเพราะคุณเป็นรัฐวิสาหกิจกรณีพิเศษฮะ
อืม อืม อ่า ครับ อืมอืม
ครับที่มีกำไรก็ดีมีบริหารจัดการมีนู่นมีนี่เนี่ยรัฐบาลก็ไม่ได้มายุ่งหรอกนะครับแต่ทำแบบนี้มันก็เลยแปลกใจเท่านั้นเองครับ
ครับ อืม อืม ครับใช่ใช่แล้วกรณีนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์น้ำมันได้นะเพราะว่า
ครับ
ไม่มีใครปฏิเสธหรอกว่าวันนี้เนี่ย โรงกลั่นน้ำมันเนี่ยเกือบ100%น่ะเป็นของปตท คือจะเป็นระยองรีไฟสตาร์รีไฟเนี่ยมันก็คือ เบื้องหลังก็คือทุนของปตทเป็นทุนใหญ่ที่สุดนะฮะ
ครับ
ตรงเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งสกงชกให้มันวุ่นวาย
อืม
ก็ไม่เข้าใจ ผมมองว่ายิ่งตั้งชกอย่างที่อาจารย์สุรชัยจะรักตั้งข้อสังเกตมันจะยิ่งช้าทั้งที่เรื่องวิกฤตเนี่ยมันต้องมาเร็วเคลมเร็วตัดสินใจเร็วให้มีผลเร็ว ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหชาวบ้านรอกันแงกเลยอ่ะ
ครับ
ไม่รู้จะไปยังไงเลยตอนนี้โอ้โห
อ่า อันนี้ก็คือกลัวแก้ได้เร็วก็เลยไปบินวนก่อน <laughs> บินวน
<laughs>
<laughs> บินวนยังไม่ landing
เออ
<laughs> อืม